ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่ข่าวของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาที่ได้ลงพื้นที่ตรวจเข้มเมาไม่ขับและสารเสพติดที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองจังหวัดนครราชสีมาครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวานนี้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาและเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดนครราชสีมาในการปฏิบัติหน้าที่หลังเทศกาลสงกรานต์ที่มีประชาชนเดินทางกลับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสถานีขนส่งจังหวัดได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์พนักงานขับรถโดยสารสาธารณะก่อนออกรถในห้วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ตรวจสภาพความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและมอบสิ่งของน้ำดื่มให้กับประชาชนระหว่างรอซื้อตั๋วโดยสารเดินทางกลับไปทำงานที่กรุงเทพมหานครภายในสถานีขนส่งซึ่งก็พบว่ามีประชาชนเดินทางอย่างต่อเนื่อง พร้อมเข้าไปทักทายและก็ให้กำลังใจประชาชนที่กำลังเดินทางกลับไปทำงานหลังกลับภูมิลำ หลังเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ไทย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นก็ยังต้องทำงานหนักกันต่อไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขสถิติการเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตนั้นลดน้อยลงที่สุดให้ได้ สำหรับบรรยากาศการเดินทางของประชาชนในวันนี้นั้นก็คาดว่าจะยังคงมีประชาชนเดินทางกันอย่างต่อเนื่องครับซึ่งคาดว่าเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาประชาชนนั้นน่าจะเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้ว